สวัสดีจ้า วันนี้เรามากินไก่ย่าง5ดาวนะจ๊ะ นี่ไก่ย่างพริกไทยดำโอ้ยน่ากินมากข้าวเหนียวพิมพ์จัดไปหลายห่อแล้วเนี่ย กินข้าวกันจ้า พิมพ์เป็นเด็กจอมตะกะ
<laughs>
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวเพนน้อย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิมพิม
เราสองคนจะมากิน
ไก่
ไก่ย่าง 5 ดาว
ย่างห้าดาว
เราไปแมคโครกันเพิ่งมานะคะ หลังจากที่เรากินส้มตำพริก30เม็ดไป แล้วก็ไปส่งของ แล้วก็ไปซื้อของ แล้วก็ไปจัดไก่ย่าง5ดาวมา1ตัว
ว้าว
100กว่าบาทนะ ไม่แพง
ทำหน้าอังเลย
พอได้กิน แล้วก็ข้าวเหนียว พิมพ์กินอะไรไป ตอนแรก
ไก่บ๊อบ
ไก่ป๊อปที่ไหนล่ะ ไก่จ้อ พิมพ์จัดไก่จ้อไปแล้ว เอาไปให้ป้ากินรองท้องก่อนไป ป้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
อ้าวป๊าป๊า
ทำไมเขาให้แต่น้ำจิ้มแบบนี้มา นี่คือน้ำจิ้มไก่ของเขา น้ำจิ้ม นี่มันจิ้มบ๊วย ทำไมถึงให้น้ำจิ้มบ๊วยมา ไก่ย่างหาดาวไม่ต้อง ไก่ย่างหาดาว <laughs> ไก่ย่าง5ดาว ไม่ต้องกินน้ำจิ้มไก่เหรอ ปีมก็ให้แต่น้ำจิ้มบ๊วยมาว่ะ
ป้าบอกเดี๋ยวป้ามากิน
เหรอ
ป้าบอกว่านี่แหละ
ให้ป้ากินรองท้องก่อนไม่กิน ข้าวเหนียวห่อละ10บาท ไก่ตัวละ100กว่าบาท เนาะ จัดกันแบบนี้เลยสองคนน้าหลาน เพราะว่า
เคี้ยวแบบไม่ขยับปาก
อันนี้ก็ไม่เอาแล้วน้ำจิ้มไม่มี พิมอยากกินซอสพริกก็ไปหาเอานะ
ไม่อยากกินซอสพริก
อยากกินอะไรอะ
กินซอสไม่อยากกินเลยยกเว้นไก่ ข้าวเหนียว
<laughs> ไม่ค่อยฉลาดเลย อ๋อ น้ำจิ้มไก่อยู่นี่
เอ้เฮ้
แต่เผอิญว่าจิ๋มใส่น้ำจิ้มบ๊วยไปแล้วอะ ผสมกันได้ไหม
ก็ ดู
ไม่ต้องใส่หรอกเนาะ เละเทะหมดแล้ว
เดี๋ยวเราก็กินแค่ไก่กับข้าวเหนียวอยู่ดีเนี่ย
เออ มันเละเทะหมดแล้ว
ทีแรกมานึกว่าปูอลาสก้ายักษ์
ทิ้งนี่ดีกว่า มีตังค์ซื้อละปัวแล้วกล้าตัวเท่าไหร่ละอ้วน
3,500
เออ ตัวเป็นพัน
โอ้
กินแบบนี้ก็พอแล้ว
กินพริกไทยด้วย
จริงๆถามว่าอยากลองไหมก็อยากลองแหละ <laughs> แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> เรากิน100กว่าบาทดีกว่า พิมพ์เอาตรงไหน พิมพ์เอาน่องเหรอ
ใช่ เอาวันนั้นที่พี่จิมแกะ
น้องไปเอาจานมาลองของตัวเองก่อนไป เดี๋ยวน้องกินเลอะเทอะไป
เอ๊ะเอาก็อ้วนแล้วเอ๊ะเอากินเลย
เมื่อเช้ากินส้มตำไป ตอนเย็นก็กินไก่ตามหลังไว้ <laughs> เดี๋ยวมันไปคลุกกันในท้องเอง ไม่เป็นไร <laughs> เราไม่ถือสา <laughs> อร่อยมาก หอมพริกไทยดำ
หอบมาถึงตรง นี้แหละ
เอาไป
ว้าว
เข้ามาใกล้เลยไม่อยู่ในจอบ้าง ไม่อยู่ในจอเลย
คิดนะยึด
แบ๊วแบ๊วนี่แบ๊ว ปากจู ปากจือ น้ำตาปื้อ เซ็กซี่สุดๆ <laughs> กินข้าวกันดีกว่า ตอนน้าหลานที่เพ้อเจ้อพอสมควรแล้ว
น้องใหญ่มาก อืม อร่อย
มันมีน้ำพริกนั่นอยู่ในตู้กับข้าว แจ่วอะแจ่วปลาร้า แต่ไม่กินแล้ว รู้สึกว่า ควรกินอะไรจืดๆเข้าไปบ้าง <laughs> ใช่ไหม
พริก30 เม็ดก็พอแล้ว
พี่จิมใส่36จริงไปดูที่ในคลิปเลย
36 เม็ด ว้าว
เผ็ดมาก
เผ็ดของกว่าของแม่หมูใช่ไหม
คำแรกอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก
พอคำที่
คำหลังๆโอ้โห
มาแหละ
ช่วงไอ้ใกล้จะหมดละ ดาเผ็ดมาก
สโลแกนของความเผ็ดเลยไหมมันมาช้าแต่มันมาแน่
<laughs> ใครบอกอะ
แอบไปดูใน YouTube อ่ะ
เหรอ
ตอนนี้เขากินมาม่าเผ็ดอะน้องเคยเห็นเขาว่ามันมาช้าแต่มันมาแน่ๆ
เมื่อกี้ได้ไปส่งของไงช่วงจังหวะรอของอะ ได้อ่านคอมเมนต์มาบ้างแล้ว มีคนบอกให้ท้าต่อด้าก็ลืมนะ จริงๆ ต้องท้าต่อด้วยนะ
ให้เราช่องอะไรอ่ะ <laughs>
จริงๆได้อยากท้า3คน
ใครบ้าง
แต่ไม่รู้เขาดู คลิปด้าหรือเปล่า ถ้าใครเป็นแฟนคลับ3ท่านนี้นะไปบอกให้ด้าด้วย
ใครอ่ะ
ด้าจะขอท้าในคลิปนี้ได้ไหมนั่นท้าในคลิปนี้แล้วกันนะ ท้าพี่เจนนี่โจโฉแซบ ให้กินส้มตำกุ้งสดพริก30เม็ดนะจ๊ะ อยากท้ายายชมนะจ๊ะ เมียฝรั่งออสเตรเลียยายชมอ่ะ แล้วก็อยากท้าพี่แพทนะจ๊ะ แพทและเควินที่ อยู่อเมริกานะ
โอ้โห
ใครรู้จัก3ท่านนี้นะไปท้าหน่อย <laughs> ไม่รู้เขาดูคลิปได้หรือเปล่า
แชร์คลิปนี้ไง
ทำไมนะ
แชร์คลิปนี้
แชร์ไปไหนอะ
ไปหาสามช่องนี้แหละ
เหรอ อยากให้ พี่เจนนี่พี่แพทยายชม3คน มากินส้มตำกุ้งสดพริก30เม็ดดูว่ามันเป็นยังไง รู้รสชาติความแซ่บ <laughs> มันแซ่บมากมันแซ่บแบบ แซ่บสุดๆอ่ะ
แซ่บแล้วก็อยู่ๆก็มีลิปสติกโผล่มาจากปาก
พี่หน้าแดงไหมตอนที่กินเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้หน้าแดงตาแดงเลยแหละ
<laughs> เพราะว่าลงไปแช่น้ำในกระมังเดียวกับพิมพิม
สนุกสุขสบาย
ความรู้สึกแบบว่าเหมือนไฟไหม้ไป
มันโดนไฟไหม้
<laughs> ไฟจมอยู่ในลำคอในปาก เผ็ดมากแสบมาก แล้วก็มันมาก
ขอน้ำหน่อยหัวเราะ มีข้าวติดคอ หัวเราะคือแบบ
ข้าวเหนียวติดแขนเลยอ้วน <laughs> เชื้อน้ำมันดี
ไม่เห็นมีเลย
<laughs> เหมือนน้ำเหมือนทุกอย่างนะ เกือบ 100% ที่จะเหมือนได้เนี่ย นะยังไงอย่าลืมนะ ฝาก ไปบอก พี่เจนนี่ ยายชม พี่แพท3คน อยากให้ทั้ง3ท่านลองมาชิมกันมั่ง <laughs> มันแซ่บมากมันแซ่บ นี่ยังคิด ไม่ออกเลยจะไปท้าอะไรแม่มุ้ยกลับเนี่ย นี่แม่มุ้ยท้ามา แม่มุ้ยกินแซ่บนะช่องแม่มุ้ยกินแซ่บท้ามาให้พี่ด้ากินส้มตำกุ้งสดพริก 30เม็ด
ว่าพี่หนุ่มจะท้ากลับอะไร
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพริก30เม็ดภายใน5นาทีด้วยนะ อย่าลืมไปบอกกันนะภายใน5นาทีด้วย
ว่าพี่หนุ่มจะท้าอะไรต่อ
ท้าอะไรอะ
คูณสอง
อะไรคูณ2 อะ
<laughs> คูณสองเอามาคูณสอง <laughs> อ้าวมาแล้วเหรอ
มาม่าคูณ2บ้านเราไม่มีอะ หมดแล้ว มาม่ากินบ่อยแล้ว กินจนเบื่อแล้วมาม่าเนี่ยน่าจะเป็นเส้นมาม่าแล้ว
ข้าวผัดพริกป่น
เหลือให้พิมมันครีเอทีฟคิดว่าจะให้ท้าอะไรดี
ข้าวผัดพริกป่นแต่พริกป่นลงไปหนึ่งช้อน <laughs> ข้าวผัด
นะ กินมาม่า ใส่พริกยังกินได้เลยกินข้าวใส่พริกด้วยนะให้พิมไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวท้าพิมแล้วกัน
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ให้พิมเป็นคนไอ้นี่ดีไหมเดี๋ยวไปจิบท้าพิมไปไหม
ว่าท้าว่าอะไร
กินข้าวกับพริกป่น1ช้อน เอาไปละ เอาไปละ
ให้พริกขี้หนูไม่กินยังไม่เคยกินเลย ไม่เอาอะ
แล้วบอกทำไมแล้วคิดทำไม
ให้พี่หนูการคิดเองเลยแล้วกัน
<laughs> ป๊อตว่ะ
ท้องอืดแล้ว
ป๊อตว่ะ ป๊อต
ท้องอืดแล้ว
ทำไมท้องอืดอ่ะ
อิ่ม
เพราะว่าตอนที่อยู่ในรถกินไก่จ้อไป2ไม้ข้าวเหนียวไปห่อนึง นี่ตามมากินอีกนี่ตามเรามากินอีก นางบอกว่านางหิว นางหิวมาก
ตอนนี้นางจะเปลี่ยนคำไปว่านางอิ่มแล้ว
ตอนนี้อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มจริงๆเดี๋ยวไปจิ้มชื่อบะข้าวเหนียวไม่หมด
อิ่มแล้วก็พอเลย อิ่มแล้วก็พอเดี๋ยวท้องแตก <laughs> ไม่ทืบหรอกแหม
โอเค
ใครจะไปทืบลงหลานน่ารักขนาดนี้ หลานที่แสนจะน่ารัก
แล้วไก่ไม่หมดนะ
แล้วนั่นแหละ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ไปไหนแล้ว
นะ
จะไปไหนแล้ว
จะไปตบสลิกกี้ต่อ
ไปไหนนะ
ตบสลิกกี้
ไปล้างมือเรียบร้อย มือมันแผลบเลย ล้างมือล้างปาก แล้วน้ำไม่ถึงขวดด้วย
ท้องแข็งแล้ว
กินไปก่อนแล้วห่อหนึ่ง ไก่จ้อสองไม้
ไปนู่น
นั่งในรถ นั่งในรถแล้วก็กิน ลุงกับป้ายังไม่ได้กินเลยพิมพ์จัดหนักไปแล้ว เขาหมักเครื่องเข้มข้นน้ำไม่เห็นเย็นเลย
ก็ยังเพิ่งแช่
เอาแล้วเอาน้ำไม่เย็นมาไหมเอาน้ำเย็นดิ
โอเค นั่งอยู่ข้างนอก ถ้าแพงไปอยู่ข้างนอกได้
ลุงเพิ่งจัดใหม่เมื่อกี้ พี่เพิ่งซื้อของมาลงอ่ะ
เรื่อยๆอันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ คุณหลานสุดสวย
ขอบคุณค่ะ ส่วนนี้โอค่ะ
สวยไหม คิดว่าตัวเองสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
<laughs> เข้าห้องแล้วเล่นเกมนี่ ล้างมือกับล้างสบู่หรือเปล่า ไปล้างใหม่เลยมือมันแผลบเลย
เปล่าแววมาบี้มาเล่น
ไปล้างมือให้ดีๆก่อนอ้วนมันสกปรก
โอเค คนละลายอยู่ไหนแล้ววะ คนละลาย
ต้องบอกให้มันทำอะไรต้องบอกสองครั้ง แบบที่บอกครั้งเดียวไม่ได้พิมพ์อะ กินข้าวกับส้มตำมาตั้งแต่ตอนเอ้ยไม่ใช่ดิกินส้มตำกุ้งสดไปตั้งตอน11 โมงกว่า นี่กี่โมงแล้ววะ4 โมงกว่าแล้วมั้ง นาฬิกาก็ตาย
โอเค
เมื่อกี้ได้
300
<laughs> 300มา300
เอาไปเลยพันไม่ต้องทอน
เมื่อกี้ได้กินเสร็จใช่ไหม ส้มตำอ่ะ กินนมเปรี้ยวตามกล่องนึงกินนมจืดตามอีกกล่องนึง
กว่าจะหายเผ็ด อาบน้ำเสร็จยังหน้าแดง
อาบน้ำก็มีบีบอกหน้ายังแดงเลย หน้าแดงปากแดงคอแดง
ป้าจ๋า ป้ามีแอร์ยาหรือเปล่า
นี่อิ่มละ สองคนน้าหลานรอบครึ่งตัว ได้ผักชีกับ ยาย กินมั่ง กินพอสมควรเดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นเครื่องไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องไปทำน้ำพริกต่อเนี่ย ยายเตรียมเครื่องเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นของด้ากับผักชีแล้ว อากาศร้อนจังเลยวันนี้ร้อนมาก ลมก็ไม่ค่อยมี ร้อนอะไรขนาดนั้น อิ่มละ อย่าลืมนะ ไปท้ายายชม พี่แพทพี่เจนนี่ให้หน่อย ไปคอมเมนต์บอกเขาเลย ว่าแพนด้าท้า <laughs> ลาไปแล้ว บ๊ายบาย I love you ว่าไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักไม่เธอสลังให้อยู่ รักนะจุ๊บจุ๊บ